สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใจอยากรีวิว อี พี เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ครับ วันนี้ที่เราจะมารีวิวกันก็คือ ดี เอ็กซ์ KAMEN RIDER GEATS นะครับ โทษด้วย ขอโทษด้วยครับ พอดีองศากล้องผมไม่ค่อยได้นะครับ กล่องโคตรใหญ่นะครับ วันนี้ที่เราจะมารีวิวก็คือจะเป็น ร่างของ Boost นะครับ Boost Magnum นะครับ เอ้ย Magnum กับ Boost นะครับ แล้วก็จะมีไอเทมของค้อนแถมมาให้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นชุดเล็กนะ Kamen Rider GEATS นะครับ ก็เป็นเป็นไรเดอร์ค่อนข้างที่จะใหม่ ถ้าเกิดไม่นับก็ชาร์กที่อยู่ตอนนี้นะครับ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูของข้างในดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมแกะออกมาแล้วนะฮะ ในกล่องนะครับก็จะมี ก็จะมี Desire Driver มาให้นะครับหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็จะมี Boost นะครับ Boost นะครับ ของเท่นะครับ ของแรของเท่ สวยมากนะครับ แล้วก็มีจะมีแมกนัมมาให้นะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมี hammer นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ครับในกล่องก็จะมี hammer กับคอไอดีมาให้นะครับ ส่วนคอไอดีเนี่ย เอาไว้ใช้สำหรับประดับเฉยๆนะครับ มันสวยนะครับ มันสวย มันสวย นะครับ เอาไว้ใช้ในการแปลงร่างนะครับ แต่มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก เสียงมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกอ่ะ ส่วนอีกอันนึงที่ผมซื้อมาด้วยนะครับ ก็จะเป็น คอ ไอ ดี ของ Boost Mark ทู นะครับ ซึ่งถามว่าเอามาทำอะไร ใช่ครับ เราก็จะมีของแถมนะครับ ก็คือ Boost Item Boost Mark ทู นะครับ ผมก็จะรีวิวในคลิปนี้ด้วยนะครับ แต่เรามารีวิวของกี้ก็อร่อยดีกว่านะครับงั้นก่อนเลยเดี๋ยวเอาเป็นลิ้นรัวๆแล้วหมดเลย นะครับ ผมขออนุญาตใช้เป็น Core ไอ ดี อันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น Boost Mark ทู ให้นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขออนุญาตเอาออกไปก่อนนะครับ ตัว Desire Driver นะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ใหญ่ พอๆ จี โอ ครับ แต่ บางกว่าแค่นั้นเองครับ แรกๆ แรกๆผมก็ไม่ได้ค่อยชอบ เข็มอะไร ไอ้เข็มขัดเซตนี้เท่าไหร่หรอก แต่พอมองมาไอ้เหี้ยมันสวยชิบหายเลยว่ะ มาเริ่มเล่นเลยดีกว่านะ สวิตช์จะอยู่ด้านล่างของเขานะครับ เปิดมา ครับ แล้วก็เราก็ใส่คอไอดีเข้าไปนะครับ กล้องอาจจะโฟกัสไม่โฟกัสบ้างนะครับ ต้องต้องขอโทษด้วยนะครับ นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ พอเราใส่คอไอดีเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะแปลงร่างได้เลยนะครับ อ่ะ ผมจะขอแปลงร่างเป็นแมกนัมก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป เฮนชิน นะครับ อันนี้คือร่างของแมกนัมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายเลยดีกว่า ครับ ที่นี่นะครับผมไม่พูดอะไรแล้ว เราเปลี่ยนเป็นร่างบูกันเลยดีกว่า เข็มขัดเส้นนี้คนคนอื่นจะอาจจะรีวิวไปเยอะแล้วนะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้มานะครับขอโทษด้วยครับ แล้วใส่เข้าไป สวยเลยนะครับ สวยเลย คือสวยเลย ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงสวยนะครับ สวยเลย ผมไม่แปลกใจทำไมคนทุกคนถึงชอบกันนะครับ เอาเป็นว่าเราไม่อยากให้มันเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูบูท Mark Two กันเลยดีกว่านะครับ อุ้ย ผมลืมบอก เข็มขัดเส้นนี้สามารถ reverse ได้ เอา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 มาเอามาเอามา นี่ครับ ส่วนของการ reverse นะครับ จะมีปุ่มด้านบนนะครับ จะเป็นปุ่มสีเหลืองนี้นะ เราแค่ กด แล้วหมุน ทีนี้ก็เป็นการ reverse นะครับ เป็นการสลับฝั่งนะครับ แล้วก็เอาเหมือนเดิมปุ๊บ นะครับ ไม่มีประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาถึงตาของพระเอกของเราด้วย ถามว่าทำไมถึงเป็นพระเอก เพราะผมชอบบูท Mark Two นะครับ นะครับ ชอบมากๆกะจะเก็บตังค์ซื้อ Mark Nine อยู่ แต่บูท Mark Two หายไปไหนวะอ๋อโอเค อยู่นี่ นี่คือ Boost Mark Two นะครับ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนคอยดีนะครับ ขออนุญาตนะ จะเปลี่ยนมาเป็นของ Boost Mark Two นะครับ เป็นคอยดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่บอกนะครับ มันเป็นงานดีหรืองานโม ไม่บอกไม่บอก แต่ผมชอบนะครับ ผมชอบสวย นะครับ Boost Mark Two เนี่ย จะ จะมัน อันนี้มันจะคู่กับเลเซอร์นะครับ ซึ่งถามว่าผมได้ซื้อไหม ไม่ ไม่ได้ซื้อนะครับ เราเก็บตังค์ซื้อนะครับ แต่ข้อเสียคือถ้าเกิดใส่อันนี้แล้ว จะไม่ จะไม่สามารถใส่ buckle อีกอันหนึ่งได้นะครับ เพราะมัน เพราะว่าหน้าปัดอันนี้มันใหญ่มาก นะ ไป เริ่มเลย สวยเลยนะครับ สวยเลย สวยเลยนะครับ สวยเลย สวยเลย นี่คือสวยนะครับ สวยเลยนะ แล้วค้อนเนี่ย ค้อนจะเป็น buckle อันเล็กนะครับ มันก็ใส่ได้นะครับ แต่ผมจะรีวิวค้อนไปด้วยเลยนะ ก็ใส่แล้วก็ใส่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งปึ๊บ ทีนี้ก็เก็บก่อนนะครับ เก็บตรงนี้ก่อน แล้วก็บิด แล้วก็สะพัดไปครับผมสวยเลยนะครับ แสงสีเสียงสวยนะครับ ไม่แปลกใจทำไมทุกคนถึงชอบซีรีส์นี้นะครับขออนุญาตถอดนะครับ อันนี้ครับเป็นคนแถมนะครับ เราไม่ใช้ครับ เราไม่รีวิว รีวิวตรงนี้แทนนะครับ ส่วนถ้าไม่ตายนะครับ ก็แค่บิดอีกสองทีนะครับครับ แล้วก็จะเป็นซาวประกอบนะครับ แล้วเราก็แค่บิดไปอีกหนึ่งที อื้อครับ ส่วนตัว buckle นะครับ จำพวกของตระกูลบูนนะครับ มันก็สามารถที่จะบิดไปข้างหน้าหรือข้างหลังได้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถใช้สลับฝั่งกันได้นั่นเองนะครับผม นี่เออ เนี่ย สวยนะครับ สวย ครับผม เนี่ยแหละครับ นี่คือทั้งหมดของใจอยากรีวิวภายในวันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ โชคดี